กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ผมรณวริศ ปริยฉัตรตระกูล สมาชิกวุฒิสภาครับ ท่านประธานครับ ในเรื่องนี้ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังคณะกรรมาธิการนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและก็มีความอ่อนไหวเป็นอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งจากเนื้อหาที่ทางคณะกรรมาธิการได้ทำเนี่ยนะครับ ก็เป็นเนื้อหาที่สมบูรณ์ และมีข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์มากมาย ผมจึงอยากจะเสนอเพิ่มเติมดังนี้ครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับในโลกปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับในความเป็นอยู่ของคนเราเนี่ยมีโลกอยู่สองใบครับท่านประธาน โลกใบแรกนะครับคือ Imagine World คือโลกในจินตนาการ ซึ่งมันลอยอยู่ในห้วงอวกาศ ซึ่งจะคนที่เข้าไปกำกับโลกใบนี้นะครับก็คือแอปพลิเคชันต่างๆนะครับที่เราเรียกกันโดยรวมว่าเป็นโซเชียลมีเดียนะครับโลกใบที่สองนะครับเป็น Reality World คือโลกของความเป็นจริง คือสิ่งแวดล้อม ครอบครัว กฎระเบียบทางสังคม กฎระเบียบของสถานศึกษา ความจริงที่ได้สัมผัสตัวบุคคลต่อบุคคล ไม่ใช่อยู่ในจินตนาการเหมือนข้อแรก ทีนี้เนี่ย <coughs> ปัญหาของเด็กวัยวัยรุ่นเยาวชนของเรานี่คือแยกไม่ออกครับ ว่าอันไหนคือโลกในจินตนาการ อันไหนคือโลกของความเป็นจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือความอ่อนแอที่มันเกิดขึ้นถ้าเราไม่เร่งแก้ไข อ่อนแอในเรื่องอะไร อ่อนแอในเรื่องกระบวนการจัดการเรียนรู้ของครูและสถานศึกษา เพราะฉะนั้นเนี่ยครูสถานศึกษาเนี่ยจะต้องเข้าใจว่าโลกมีสองใบนะทำยังไงเราถึงจะให้โลกสองใบเนี่ยมันเกิดภาวะสมดุล ในเรื่องของสื่อโซเชียลมีเดียนะครับผู้เรียนก็สามารถที่จะใช้แล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับตัวเองให้กับสังคมให้กับชุมชนได้นะครับแล้วในขณะเดียวกันโลกของความเป็นจริง ครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้อง ศาสนาวัฒนธรรม กฎระเบียบของสังคม เด็กนักเรียนของเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่านี่คือโลกของความเป็นจริง ไม่ใช่ meta world นะครับหรือโลกในจินตนาการ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูคือกุญแจดอกสำคัญที่จะไขประตูนี้ที่จะดึงโลกสองใบนี้เข้ามาให้มันกลมกลึงกันได้มากที่สุดนะครับซึ่งตัวนี้ครูจะต้องไม่ทำหน้าที่เพียงเป็น teacher คือเป็นผู้สอน เพราะถ้าเป็นผู้สอนอย่างเดียวเราจะได้สอนหนังสือ แต่ถ้าทำหน้าที่เป็น facilitator นะครับเป็นผู้อำนวยการเรียนรู้ ครูจะได้สอนคนไปด้วย ครูจะได้สอนคนไปด้วย ซึ่งวิธีการเหล่านี้เนี่ยวิธีการแบบนี้เนี่ยนะครับเทคนิคการเรียนการสอนที่เขาใช้เนี่ยคือใช้วิธีการโคชชิ่งไม่ใช่เรื่องล้าสมัยครับ มันอยู่ใน การ ดูแลนักเรียนรายบุคคลอยู่แล้วซึ่งเราจะต้องเอาเรื่องนี้ นะครับเข้ามาใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุด เพื่อที่จะให้โลกของความเป็นจริงมันใกล้ชิดกับโลกของจินตนาการแล้วสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเมื่อเราทำเสร็จแล้วคือ mindset mindset ของผู้เรียน ที่จะถูกตั้งขึ้นมาใหม่สามารถแยกแยะออกได้ นะครับอะไรคือจินตนาการอะไรคือของจริงแล้วกระบวนการเรียนรู้นี้จะเกิดแล้วนำเอา ไอ ที เนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดอันนี้เป็นประการสำคัญที่ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานถึงคณะกรรมาธิการว่าผมขอเสนอแนะในเรื่องอย่างนี้กุญแจดอกสำคัญก็คือครู นะครับก็คือครูนะทีนี้เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือว่าทำยังไงเราถึงจะสามารถที่จะกำกับ สื่อพวกนี้นะครับได้ในเมื่อเรามีกระทรวงซึ่งรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่แล้วเรามีกองทุนหลายกองทุนที่ดูแลเรื่องเหล่านี้ว่ากองทุนสื่อสร้างสรรค์นะครับกระทรวง ดี อี นี่เราก็มีทำยังไงถึงจะควบคุมหรือสามารถที่จะตั้ง firewall ที่จะบล็อกไอ้เว็บต่างๆที่มันจะเข้ามา สู่เด็กและเยาวชนของเราเนี่ยเว็บไม่พึงประสงค์เนี่ยให้ได้มากยิ่งขึ้นวันนี้เนี่ยจับโทรศัพท์ขึ้นมาเราคีย์ข้อมูลลงไปเรื่องใดเรื่องหนึ่งในโทรศัพท์สักพักหนึ่งเรื่องเหล่านั้นหรือใกล้เคียงกันมันจะโผล่ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยครับ นะ เด็กเข้าถึงได้ง่ายนะครับอันนี้ก็คือเรื่องที่จะขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานถึงคณะกรรมาธิการแล้วก็ฝากกราบเรียนไว้จะได้เป็นประโยชน์กับลูกหลานเราครับกราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับ